สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเก็บ ใบของต้น Purple Broccoli เพื่อน ต้นนี้ เยอะมากเลยดูสิเพื่อน ไม่ถนัด เดี๋ยวเปลี่ยนมือก่อนเพื่อน ดูสิเยอะแยะเลย น้อยเก็บใบไปกินเยอะแยะเลยเพื่อน เดี๋ยวเอามือเอาข้างนี้ดีกว่า ไม่ถนัดนะ โทษทีเพื่อน กินไม่เยอะหรอก ใบสวยสวย สวยเพื่อนเห็นไหม มันจะมีแมงเพลี้ยเนาะ เดี๋ยวน้อยจะเอาไปไล่ นี่ไงได้ละ ต้นนะ เดี๋ยวดูสิ วันนี้เหนียวดีว่ะ โอ้ขาดมาทั้งหมดเลยเสียดายด้วยสิ นั่นไม่ไหน เคลียร์แค่นี้แหละเพื่อน เดี๋ยวเราพาไปดู กระเทียมที่น้อยทำ ใช้ดินกลบ ใช้ปุ๋ยหมักดูสิเพื่อนไหม ปุ๋ยหมักถม เขาจะได้แบบ ต้นใหญ่ๆนะ อันนี้ก็เยอะนะดูสิต้นนี้ ต้นนี้ก็ ต้นนั้นก็เยอะเพื่อนดูสิเห็นไหมเยอะแยะไปหมดเลย เก็บไป เดี๋ยวเราเปลี่ยนมือดีกว่านี่ไง ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะเสียงดัง เสียงดังมากเลยอยู่ใกล้ถนนนี่ไงเห็นไหม ใช้ปุ๋ยหมัก ที่น้อยหมักเอาไว้ เป็นปีเลย แล้วก็มาเอามาถม อีกที่หนึ่งดูสิสวยมากเลย <laughs> มาดู เทียม แล้วเสียงนกร้อง ตรงนี้ก็ ต้นเขาก็ใหญ่ดีนะ เมื่อวานนกพิราบมากินเพื่อน น้อยว่านกมาจิกใบ ว่าจะทำ หุ่นไล่กาก็ยัง ไม่ได้ทำ เห็นไหม ใบเหลืองๆเห็นไหม ต้องการปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหมัก ใช้ได้เลย ต้นก็ ใหญ่น่าดูเลยเนาะเพื่อนนะ เดี๋ยวพออากาศเขา ร้อนขึ้นมานิดหน่อยนะ น้อยว่าน่าจะประมาณอีก2 เดือนนู่น ก็ใส่จะให้ปุ๋ย อีกทีหนึ่ง ใช้ได้เลย ค่ำละเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วล่ะได้ใบคะน้าละดูสิ กินจนเบื่อเลยเพื่อน เห็นไหม เพื่อนไหม กำลัง คะน้า รออีก2 เดือนน้อยว่า น้อยไปแล้วล่ะเพื่อน ขอบคุณมากนะคะ